สวัสดีครับ ทีมงานอูมามิสิพามาเฮ็ดหัวละมุดครับ นี่ก็คือส่วนผสมของเราครับ มีชูรส เนย กะทิ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เนื้อละมุดครับ ตอนนี้ก็คือเตรียมแยมโร 10 โลครับ เพราะว่าเนื้อละมุดเราก็5 โลครับ ขั้นตอนนี้ก็เตรียมแยมโรไว้ครับ นี่ก็คือเนื้อละมุดเราครับ5 โล เคี่ยวใส่กะทิ ใส่เนย ใส่ส่วนผสมของเราครับ ชูรส ชูรสคือช่วยให้มันเข้าดีครับ กินแล้วก็ติดนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยจนสุกครับ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วครับ ได้ที่ครับ เคี่ยวให้มันสุกครับ พอสุกแล้วก็พักไว้ให้เย็นครับ พักไว้ให้มันเย็นจักหน่อยครับ เคี่ยวมันสุก นี่ก็คือทีมงานครับ ทีมงานของเราครับ นี่ครับ ขั้นตอนที่ว่าเตรียมไว้ว่างั้นครับ นี่ก็คือเนื้อละมุดเราครับ ที่ว่าเรากวนเรียบร้อยครับ ผสมครับ เทใส่กับแยมโรเรียบร้อยครับ แยมโรเราเหลือไว้ครับ เพราะว่าบ่หั้นก็แกะแค่ 6 โลครับ ก็เหลือไว้อีก 4 โลครับ เพื่อจะเฮ็ดให้มันเย็นนะครับ แบบเฮ็ดให้มันแบบพอดีพอดีครับ บ่ให้มันแหลวมากครับ ก็ใส่ไปครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็คือใส่กากน้ำตาลครับ ครึ่งขวดครับ กะเอาครับ คนไปเรื่อยครับ อันนี้ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ คนไปให้มันเข้ากันครับ คนแหน่ ขยำแหน่ครับ นี่ครับ ขยำให้มันแตกมันไปครับ ให้มันมันแตกออกเลยครับ เป็นคามือครับ ทีมงานเฮ็ดครับ สูตรนี้กินดีครับ คันได้เข้าแล้วบ่ออกครับ หัวครับ คือสูตรเฉพาะของทีมงานอูมามิครับ ตอนนี้คือแพ็คใส่ถุงแล้วครับ ที่ว่าตอนแพ็คบ่ได้เห็นครับ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับ ก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ